ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ เราต่างรู้ดีว่าเป็นวันพิเศษที่เราทุกคนได้เข้ามานมัสการพระเจ้าร่วมกัน ฟังคำเทศนาร่วมกัน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกัน ทุกเสียงร้องสรรเสริญ ทุกถ้อยคำที่ประทับลงไปในใจผู้คน เสียงที่คุณได้ยิน ภาพที่คุณได้เห็น การสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนจำนวนมาก สมาชิกทุกคนต่างได้รับพระพรในวันนั้น แต่คุณรู้ไหมครับว่าในทุกอาทิตย์ยังมีกลุ่มคนเบื้องหลังที่ตั้งใจทำงานเพื่อเป็นพระพรให้คุณได้รับประสบการณ์อันลึกซึ้งกับพระเจ้า
พวกเขาลงทุนเวลาในวันหยุดอันน้อยนิดจากการทำงานหนักระหว่างสัปดาห์ เพื่อมาซ้อมนมัสการทุกวันเสาร์ ก่อนนำคุณเข้าสู่การนมัสการที่เปี่ยมด้วยการทรงสถิตในวันอาทิตย์
พวกเขามาเพื่อช่วยกัน ยกขนย้ายอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่และหนัก เพื่อตะเตรียมสถานที่เพื่อ set up อุปกรณ์ เพื่อให้คุณได้รับภาพและเสียงที่ดีที่สุด เพื่อจะเป็นพระพรให้กับคุณในทุกทาง
พวกเขาต้องเตรียมตัว เตรียมบทเรียน เตรียมกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างลูกๆของคุณในแต่ละอาทิตย์ เพื่อให้ลูกๆของคุณเติบโตอย่างที่พระคริสต์สร้างให้เขาเป็น
หรือเสริมสร้างอนุชนในคริสตจักรให้เติบโตเป็นผลกระทบที่ดีต่อสังคม
พวกเขามาก่อน แต่กลับทีหลังเสมอ ที่พวกเขาทำไปก็เพื่อดูแลพระกายพระคริสต์ซึ่งคุณก็เป็นพระกายพระคริสต์และมีศักยภาพเหมือนกันกับพวกเขา คุณเองก็สามารถทำได้เหมือนกัน
งานเหล่านี้จะไม่หนักเกินไป ถ้าเราทุกคนช่วยกัน มาเป็นหุ้นส่วนในงานรับใช้ของคริสตจักรของเรา
เลิกเถอะครับ เลิกที่จะถามว่าพระเจ้าพูดกับคุณยังไงเกี่ยวกับการรับใช้ เลิกใช้เวลาเป็นปีๆ โดยไม่ฟังเสียงพระองค์ที่บอกกับคุณว่าให้คุณรับใช้ทันที เลิกที่จะหาข้ออ้างให้กับตัวเองว่ารอให้ฉันพร้อมก่อนแล้วฉันถึงจะสมัคร มันถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะต้องกล้าตัดสินใจและวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์จะจัดเตรียมทางออกและเวลาให้กับคุณ เพื่อให้คุณพร้อมที่จะรับใช้พระองค์
เราทุกคนมีเวลาเท่ากัน มีภาระหน้าที่ของตนเองเหมือนกัน เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะมาเป็นหุ้นส่วนในการรับใช้ แต่เราอยากจะบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและเป็นการกระทำตามสิ่งที่เราบอกว่าเราเชื่อ
ใช่ครับ เรากำลังหนุนใจคุณให้คุณใช้ศักยภาพที่พระคริสต์ประทานให้คุณ เพื่อเป็นพระพรแก่กันและกัน ให้คุณกล้าก้าวเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำผ่านคริสตจักรนี้ เพื่อนำข่าวประเสริฐไปถึงผู้คนทั่วโลก
ทีมมีเดีย ทีมคริสตจักรเด็ก ทีมนมัสการ ทีมเจ้าภาพ เย้
ทีมอนุชน Impact หรือส่วนอื่นๆที่คุณสามารถใช้ของประทานของคุณเพื่อมาเป็นพระพรได้
อย่าปล่อยให้ของประทานของคุณต้องสูญเปล่า เรายังต้องการหุ้นส่วนในงานรับใช้อีกมาก เพื่อจะเสริมสร้างผู้คนและประกาศข่าวประเสริฐแห่งพระคุณร่วมกันกับเรา เพื่อนำผู้คนให้ได้รับชัยชนะและมีชีวิตอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้า เราเชื่อว่าโดยการทรงนำของพระเจ้า คลิปวิดีโอนี้จะมีผลกระทบกับคุณ ให้คุณตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนในงานรับใช้ร่วมกันกับเรา คริสตจักรพระคุณเต็มล้น
สามารถสมัครเข้าทีมรับใช้ได้แล้ววันนี้ที่คริสตจักรพระคุณเต็มล้น หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ ห้า ห้า